นะมาดูต่อครับเรื่องการหายใจข้อนี้เริ่มมาเรามาดูนะครับกระบวนการสังเคราะห์แสงสิ่งที่ต้องการคือวัตถุดิบครับวัตถุดิบของการสังเคราะห์แสงถ้าเราเรียนป .5 นะเราบอกแล้วเราต้องการคาร์บอนไดออกไซด์ครับแล้วเราต้องการ น้ำครับจากทางรากครับแล้วเป็นไงครับได้น้ำตาลครับ C6H12O6 นะน้ำตาลโมเลกุลเดี่ยวเนี่ยเรากลูโคสแล้วได้อะไรนะที่เป็น ออกซิเจนแล้วก็บวกกับน้ำด้วยนะครับบวกกับน้ำด้วยอันนี้ก็คือสมการนะครับ นะในการสังเคราะห์ด้วยแสงนะครับแต่ต้องมีอุปกรณ์คือแสงครับและคลอโรฟิลบริเวณที่มีสีเขียวนะสะสมรงควัตถุที่มีสีเพื่อจับพลังงานนะครับต้องใช้พลังงานเยอะนะโชคดีเรามีดวงอาทิตย์นะครับเป็นแสงสว่างที่ให้พลังงานกับระบบนิเวศเรา งั้นพอบอกสังเคราะห์แสงที่ต้องการคือคาร์บอนไดออกไซด์และน้ำไม่ใช่ออกซิเจนครับสิ่งที่ได้คือน้ำตาลครับน้ำตาลกลูโคสบับผลพลอยได้คือออกซิเจนและไอน้ำถ้าเป็นแก๊สนะครับเป็นแก๊สเข้าปากใบแก๊สเข้าปากออกปากใบนะเข้าออกทางปากใบถ้าเป็นน้ำเข้าทางราก ข้อสอบเคยออกยากถามว่าออกซิเจนมาจากไหนมาจากน้ำตัวนี้ครับ งั้นข้อ1เรากาไหมไม่กา ข้อ2ครับการหายใจสิ่งที่ต้องการการหายใจโอ้หายใจเมื่อกี้เราเรียนแล้วนะเรามีอาหารแล้วต้องการอะไรครับนะอาหารที่ให้พลังงานต้องการออกซิเจนนะไม่ใช่คาร์บอนไดออกไซด์ครับสิ่งที่ได้คือพลังงานครับและอาจจะมีอะไรมีคาร์บอนไดออกไซด์และน้ำเป็นผลพลอยได้นะเราเรียนสมการการหายใจไปแล้ว การลำเลียงครับการลำเลียงไม่รู้ว่ามันต้องการอะไรมันต้องเอาอาหารไปส่งมันเหมือนไปรษณีย์มันเหมือนคนส่งของเขาไม่ได้กินนะเขาเอามาส่ง นะแล้วถามว่าสิ่งที่ต้องการก็คือพาของไปถึงที่นะสิ่งที่ได้ก็ได้คือเอาของไปยื่นนะแล้วเขาเอาของมาส่งเราเขาเปิดของดูได้ไหมไม่ใช่เขาไม่ใช่เจ้าของนะเราสั่งของสั่งอาหารมาเขามาส่งแค่นั้นเองครับ ส่วนการย่อยสลายอินทรีย์สาร ข้อนี้ยากนิดนึงนะต้องการน้ำและสิ่งที่ได้คือคาร์บอนไดออกไซด์ตอบข้อ4ครับถามว่าข้อนี้ทำไมตอบข้อ4แล้วถูกก็คือว่าเวลาย่อยสลายครับถ้าเราเรียนวัฏจักรคาร์บอนนะครับป.6 เราเรียนแล้วนะการย่อยสลายสารอินทรีย์นะครับใช้อะไรนะใช้จุลินทรีย์ครับ การย่อยสารอินทรีย์ใช้อะไรย่อยก็น่าจะเป็นพวกแบคทีเรียนะ แบคทีเรียเป็นตัวย่อยโอเคไหมตอนนี้พอย่อยสารอาหารหรือสารอินทรีย์ดีกว่าเขียนว่าสารอินทรีย์สารอินทรีย์ต้องมีคาร์บอนเป็นองค์ประกอบ มีคาร์บอนเป็นองค์ประกอบนะครับก็เราก็อยู่ในวัฏจักรคาร์บอน เวลาย่อยสลายต้องการออกซิเจน ต้องการออกซิเจนต้องการน้ำ ต้องมีความชื้นนะถ้าไม่มีความชื้น 60-70% สารอินทรีย์ก็ไม่เน่านะการเน่าเปื่อยการหายใจออกการเผาไหม้ การหายใจออกการเน่าเปื่อย3อันนี้นะครับเราท่องว่าเผาไหม้หายใจเน่าเปื่อยเกี่ยวข้องกับวัฏจักรคาร์บอนเป็นการนำคาร์บอนไดออกไซด์กลับสู่ชั้นบรรยากาศครับนะเวลาเราเอาสารอินทรีย์เน่าเปื่อยต้องมีออกซิเจนช่วยมีน้ำนะครับแล้วได้อะไรครับได้คาร์บอนไดออกไซด์ครับแล้วก็ได้ไงสารอินทรีย์ก็ ย่อยสลายครับงั้นมันต้องใช้น้ำช่วยถ้าไม่มีน้ำ นะไม่มีน้ำ ก็ไม่เน่าครับเนาะถ้ามันแห้งๆก็ไม่เน่าเนาะเราจะเห็นว่าเวลาเรา เราจับแมลงมาแล้วเราจะมาเซตแมลงหรือถ้าเราเอาแมลงไปอบมาก่อนนะเรามาเซตแมลงเก็บเป็นคอลเลกชันก็คือพวกด้วงพวกอะไรพวกผีเสื้อเนี่ยที่เราเก็บแมลงเขาต้องอบแห้งนะ นอกจากน้ำความชื้นออกซิเจนและจุลินทรีย์เนี่ยถ้าอุณหภูมิ 30-35 อย่างเงี้ยอุณหภูมิเหมาะสมนะ pH ประมาณ 7 หรือ 8 เนี่ยโอ้จุลินทรีย์ชอบแต่ถ้า pH น้อยๆนะ pH ต่ำๆนะเชื้อราชอบนะครับนะ pH น้อยกว่า 6 เนี่ยราชอบนะงั้นถ้าชื้นๆนะแล้วกรดเป็นความเป็นกรดเยอะๆในราอยู่ได้นะ